เรามาถึงที่นี่แล้วนะ
按照珊瑚的情报，人应该就在附近了。
น่าจะอยู่แถวๆนี้สินะ
之前凯瑟琳提到了他有神之眼，
ลองเก็บของตรงนี้ดูสิว่ามีอะไรให้เก็บบ้าง
干脆用元素视野追踪一下吧。
มีแต่ผักอย่างนั้นเหรอ <laughs> มีกระดาษข้อความที่สูญหาย อันนี้เราเคยอ่านไปแล้ว ไม่เกี่ยวข้องกัน อันนี้มันเป็นกระดาษสมบัติ ตรงนี้ล่ะ ถังไม้ตรงนี้ ดูเหมือนว่าจะมีผักให้เราเก็บ ทำไมอ่าน <laughs> ปิง999เลยอย่างนั้นเลยเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เด็ดทูวันนี้ ทำไมมันช่างรอใจอย่างนี้เหลือเกิน
按照珊瑚的情报，人应该就在附近了。
น่าจะอยู่แถวๆนี้แท้ๆนะ
之前凯瑟琳提到了他有神之眼，
ทำไมหาไม่เจอนะ ใช้จิตสัมผัสธาตุตามรอยดู
干脆用元素视野追踪，好像有脚印，跟着调查一下吧。
ไอ้นี่มันแสงส่องแสงเป็นพิเศษ ไม่น่าจะใช่ล่ะ ไม่น่าจะใช่ ไม่เกี่ยวกันหรอก อ๋อ นี่ทุกคนเห็นรอยเท้าละ
有个营地，
โอเค
但好像没什么值得注意的。
ตามรอยเท้าไปครับทุกคนครับโอ้โห
我们继续往前走吧。
โอเค ตามถนนไปเลยทุกคน มันเดินตามถนนแน่ๆ มันไม่ไปนอกเส้นทางหรอก พี่รู้ พี่สัมผัสได้ แล้วมันหายไปแล้ว สัมผัสได้แต่หายไปแล้ว อะไรวะเนี่ย อ๋อ ดูจุดในแผนที่ก็ได้ทุกคน มาเดินไปทางนี้ว่ะ ผิดทางครับทุกคนครับ ผิดทาง มันเดินไปทางนี้ครับ
这里还有脚印，
เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มาโจมตีเราเองอ่ะ
他应该就在前面了。
ตอนนี้มันเป็นโจรอยู่ทุกคน
等下，那边的
นั่นหรือเปล่า
就是荒原斗吧？
เจ้าหมอนั่นแน่เลย
他好像没有注意我们这边。
ดูเหมือนว่าไปทำสังเกตเราด้วยนะ
正好，
เราเอาถั่วปลาแม่งเลย
我们先过去珊瑚礁，能够避免争斗的话，
นะเสี่ยงเรียกการต่อสู้ได้
也能避免意料之外的情况了。
เราก็จะปลอดภัย กด E ค้างเพื่อเล็งถั่วครับ เหรอ กดใช้ skill นะทุกคนนะ ทำไมกดใช้ skill ไม่ได้ กดซ้ายเพื่อย่อ ตึ๊บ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  อ๋อ ปิ้ว ไม่โดนครับทุกคนครับ ต้องย่อปลาด้วยนะทุกคนนะ ยืนปลาไม่ได้นะครับ เฮ้ย ถั่วมึงก็ปลาใกล้ไป อย่างนี้ไม่ได้จะรอด เอ้ย ปลาแค่นี้เองเหรอ โอ้โห เดี๋ยวมาแน่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวมาแน่ ยังไงดีครับทุกคนครับ ยังไงดี เดี๋ยวมันจะเดินวนมาทางนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นเราอ้อมขึ้นไป จึ๊บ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  จึ๊บแม่มันเป็นยักษ์ที่โง่เหลือเกิน มันเป็นยักษ์ที่โง่เหลือเกิน นี่นะ โอ้ยโอ้ย โดนแล้วเจ็บจริงๆเหรอเนี่ย
你没事吧？
ไม่เป็นไรใช่ไหมทำไงดี
预想中严重的多了。
อาการหนักกว่าที่คิดไว้
没事，
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงฉันแค่แค้นอ่ะ
不用担心。这是过敏。
โอ้โหแค่นี้ฉันกัดฟันทนได้สบายนักเอ้ย
只想本大爷咬咬牙，
เว้ยมันเป็นคนอย่างนี้เหรอวะเนี่ยไอ้บ้า
算了，撑不下去了，
โอ้โห ไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออกโอ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
先让本大爷歇会儿。
โอ้โหครับทุกคนครับเจอถั่วเข้าไปขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยนี่มันเกินคาด โอ้ย
终于缓过来了，
แย่เลยร่างกายฉันยังไม่ค่อยมีแรง
不过身子还有点用不上力气。哎，你们太卑鄙了，
พวกเธอนี่ร้ายกาจมากรอบโจมตีฉันนะ
居然偷袭本大爷！
ถ้าไม่ยอมแต่โดยดีเราจะปาถั่วอีก พวกเธอมาจับฉันสินะ
得了得了，
ฉันหนีมาไกลขนาดนี้แล้ว
你们是来抓我的吧？
ทำไมยังมาหาฉันเจอได้อีกล่ะเนี่ย
我都跑了这么远，怎么还是被你们找到了？算了，
ช่างเถอะ
总之
ยังไงฉันไม่ยอมกลับไปกับพวกเธอหรอก
我是不会跟你们回去的。识相的话就快走吧！
ถ้ารู้แล้ว
啊，
ก็รีบไปซะ
本大爷可是相当厉害的，
ฉันน่ะขั้นเทพจะบอกให้ถ้าไม่อยากลงไม้กับมือกับคนธรรมดาอย่างพวกเธอหรอกนะ
我不想对你们这样的普通人动手。
口气这么大，
ปากทีซะจริงๆทั้งที่เราได้เปรียบแท้ๆโถ่เอ้ย
明明是我们干的事啊！
是啊，
ใช่แล้วฉันเป็นคนทำเองทั้งหมด
没错，都是本大爷一。你们荒龙派没吃没喝，
แก๊ง อาราตากิของเราอดอยากปากแห้งฉันในฐานะหัวหน้าแก๊งจะขโมยอาหารและเครื่องดื่มนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติ
本大爷是当老大的，抢点吃的抢点酒不是很正常吗？
那也不至于要抓人吧？
งั้นก็ไม่เห็นต้องจับกันเลยนี่
那抓人来钱不是更快吗？摩拉这东西
จับคนเรียกเงิน จะได้เงินเร็วขึ้นไม่ใช่หรือไงมอล่ายิ่งเยอะยิ่งดี
自然是越多越好，多出来的钱，
ยิ่งเยอะจะได้แบ่งให้พวกเด็กๆในแก๊งใช้บ้าง
分给弟兄们拿去吃饭。
เป็นเหตุผลที่น่าสงสัยมาก
怎么了？问来问去的搞什么？
ทำไมถามซ้ำไปซ้ำมาฉันก็บอกแล้วไง
我说了我不会跟你们走的，问这些也没有意义。
那可不行，
จะมาซอซี่อะไรอีก
我们接了委托，要把你抓回去。
เรารับคำขอมาว่าต้องจับนายนะ
你看着本大爷的眼睛再说一遍。
ไหนลองจ้องตาชัดแล้วพูดอีกทีสิ ไอ้แน่ขู่ไอ้หยาแม่งขู่ตาแม่งน่ากลัวจัดแม่
他接了委托，
เฮ้ย ไอ้หมอนี่ตาหากที่รับความขอมาไม่ใช่เธอเดี๋ยวอีไพมอน
看起来你们是不打算善罢甘休了。
เอ้ยดูท่าทางพวกเธอคงไม่ยอมวางมือสินะ
那
งั้น
伊豆哥哥，
พี่อิโตะ
别走这么急，
อย่าวิ่งเดี๋ยวหกล้ม
小心摔跤啊！
มาแล้วครับทุกคนครับ
你怎么这么长时间都没回来啊？
ทำไมพี่ไปนานล่ะไหนตกลงกันแล้วว่าจะประลองแมลง
不是说好了要一起斗虫吗？
对，对啊，
ฉันมาคือคนแล้วแต่ยังหาตัวที่ถูกใจไม่ได้
哎呀，你看我找了半天也没找到一只满意的，
ขอเวลาฉันหาก่อนเนี่ย
你再给我点时间吧。
啊，他们是谁？
แล้วพวกนี้คือใครอ่ะเพื่อนของพี่เหรอ
也是伊豆哥哥的朋友吗？
对呀，
ใช่แล้วฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาพวกเขาก็แค่เป็นห่วงนะ
哎，我都让他们不要过来了，结果他们还是很担心。
<laughs> อืม
<laughs> 这就是那什么，
เขาเรียกว่าอะไรนะบารมีไงล่ะบารมี
人望，对，本大爷的人望。
บารมี ก็เลยมีเพื่อนเยอะโอ้แม่
我们为什么？
先别说话，
เฮ้ยเด็กไม่เกี่ยวนะโธ่อย่าให้
孩子跟这事没关系。
伊豆哥哥，
เด็กตกใจ
你脸色不太好，
สีหน้าพี่ไม่ค่อยดีแล้วดูเหมือนจะป่วยด้วยนะไม่สบายเห
看上去也有点站不稳。
啊，
รอ
哈哈哈哈！
โอ้ยเมื่อกี้เนี่ยหาแมลงเกินไปหน่อยแล้วหัวชนต้นไม้
刚刚找虫子太认真，脑袋撞树上了。没事的，
ก็เลย
这对脚很结实的哦。
แม่เพราะเขาคู่นี้แข็งแรงมากนะก็เลยไม่เป็นไรมาก
那就好，那我和婆婆继续回去等你，
งั้นก็ดีเดี๋ยวผมกับคุณย่าเนี่ยจะไปรอ
你要快点回来。
พี่นะพี่ต้องกลับมานะโอเคนะเตรียมรอไว้วันนี้ฉันต้องชนะแน่
好，等着吧，今天我一定会赢的。
他们究竟是谁啊？
ๆพวกนี้เป็นใครอ่ะ
那个老人是鬼婆婆，
คนแก่คนนั้นคือยายโอนินะคนที่เลี้ยงฉันมานะส่วนเจ้าเด็กนั่นคือไดสึเกะคนที่ฉันเพิ่งเก็บมาเลี้ยงนะพวกเขาคือคนสำคัญของฉันนะ
以前收养过别人。那个孩子叫大辅，是我最近捡到的。他们都是我很重要的家人。和我一起逃出来的，
นอกจากพวกเขาแล้วคนที่หนีมากับฉันก็มีแค่บรรดาเด็กๆในแก๊งอาราทากิด้วยนะถ้าไม่มี
除了他们，还有荒龙派的弟子。如果不带上他们，他们也会被天领众神找麻烦。
พวกเขาแล้วก็คงถูกสำนักเทนริวเล่นงานนะ
对啊，你既然担心这些，
แล้วคุณเป็นห่วงคนเหล่านี้
就不应该做些让他们担心的事啊。
ก็ไม่ควรทำในสิ่งที่ทำให้เขาเป็นห่วงสิ
嗯，这样吧，
เอางี้เรามาตกลงกันไหมให้ฉันทำสิ่งที่รับปากกับไดสึเกะให้สำเร็จก่อนหลังจากนั้นเราประลองแมลงกันเสร็จแล้ว
我们做个约定，你让我把答应大虎的事做完，斗完虫，我们就来一场赌上一切的豪迈决斗。
เราค่อยมาดวลกันเพื่อจัดการเรื่องนี้
如果你能赢我，
ถ้าเธอชนะฉันฉันจะยอมกลับอินาซึมะกับพวกเธอโดยที่ไม่ปริปากเลย
那我乖乖和你们回到西城，绝无怨言。到时候我就和大虎说，
ถึงตอนนั้นแล้วฉันจะบอกกับไดสึเกะว่าฉันจะออกไปกับเพื่อนเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงยังไงล่ะ
我和朋友出去一趟，这样他就不会担心了。
怎么办？要不要考虑孩子的心情？
แม่ยังไงมันก็หนีเราไม่พ้นหรอกนะ
很豪爽，是本大爷喜欢的性格。
ตรงไปตรงมาดิ ฉันชอบดีไซน์แบบเธอจริงๆงั้นเราไปที่อื่นกันเถอะนะเราต้องไปหาด้วงกวางมาประลอง
哈哈哈哈。那我们换个地方，找斗虫用的鬼兜虫吧。我刚刚在这边找了半天，也没看到合适的。
เมื่อกี้ฉันไปหาทางนั้นค่อนวันยังไม่เจอตัวที่เหมาะเลย
你们跟我走，
นะพวกเธอ
就不用担心我会逃了。
มากับฉันจะได้ไม่ต้องกลัวว่าจะหนียังไงล่ะ โอเคครับทุกคนครับแล้วเราจะได้เล่นเขาอีกรอบหนึ่งแน่เลยนะบอกเลยครับทุกคนครับ ป้าก็ให้
生生不绝。到这里之前我就想问了，
ฉันอยากจะถามมาตั้งก่อนหน้านี้แล้วว่าการประลองมันคือเกมแบบไหนอ่ะ
斗虫到底是种什么样的游戏啊？
你们在野外应该经常见到鬼兜虫吧？
พวกเธอน่าจะเคยเห็น โอนิคาบุโตะในป่าอยู่บ่อยๆใช่ไหมล่ะแมลงชนิดนี้น่ะภายนอกอาจจะดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวที่อ่อนโยนมากนะมันจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวไปไหนเท่าไหร่นะ
这种虫子的模样看起来很张扬，但其实性格很温和，平时甚至都不怎么动。不过他们也会有互相争斗的时候。
เวลาที่พวกมันต่อสู้จะบอกไงดีล่ะ
怎么说呢？
มันจะต่อสู้กับพวกเดียวกันเองนะแต่พวกมันไม่มีทางยอมแพ้เลยล่ะ
就算是他们心中也有不可动摇的底线。所以斗虫
เพราะฉะนั้นการประลองแมลงก็คือเกมที่จะใช้
就是用找来的鬼兜虫斗翻对方的游戏。
โอนิคาบุโตะมาต่อสู้กับแมลงฝ่ายตรงข้ามยังไงล่ะ ฉันก็เคยเห็น
不要觉得听起来像小孩子的游戏就小看它，
อย่าดูถูกมันเพียงเพราะว่ามันเป็นเกมเด็กๆนะมันมีความรู้เบื้องหลังลึกซึ้งนะเว้ยฉันเคยประลองแมลงมันนับพันครั้งแล้ว
背后的学问可深了。本大爷斗过的虫没有1000 也有800，经验丰富的时候，
ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะสัก 800 ครั้งได้แหม
光是看花纹和体型就能知道它的战斗力。
เดี๋ยวก็สามารถรับรู้ถึงความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของพวกมันได้เลยล่ะไม่ใช่แค่สภาพร่างกายสภาพจิตใจก็สำคัญนะถ้ามันไม่อยากสู้หรือไม่กล้าสู้เนี่ยก็เอามาใช้ไม่ได้
不只是体格，鬼兜虫的情绪也很重要。要是不想打或者不敢打也不行。哈哈哈哈哈！不过完全不用担心，
ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะสิ่งที่โชคดีที่สุดของพวกเธอก็คือการได้มาเจอกับฉัน
你们运气最好的地方就是遇到了我，行家中的行家。
ผู้เชี่ยวชาญอัจฉริยะในหมู่บ้านนะ
可是不是我们要斗虫啊，
เทนไซเทนไซ
我们只是来看这里的。
เราไม่ได้จะมาประลองแมลงซะหน่อยโถ่เอ้ยเรามาจับตาดูนาย
对，但没关系，
ลืมไปเลยนะไม่เป็นไรตอนนี้พวกเธออาจจะคิดว่าฉันโม้เดี๋ยวจะรู้ว่าฉันเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวจะได้
可能现在你们觉得我在吹嘘，到时候你们就知道我的实力了。那孩子手里的鬼毒虫很强，
รับรู้ถึงความอัจฉริยะของฉัน
我们不能轻敌，一定要挑选一只最能打的。
นะ แต่ว่าเจ้าเด็กคนนั้นมันก็เก่งไม่เบานะเราจะประมาทมันไม่ได้เราต้องเลือกตัวที่ดี <laughs> ว่าจริงจังจริงๆแหม
他好像根本没听进。
让我看看，
ขอฉันดูก่อนนะอ๋อเนินตรงนั้น
哎，我们去那边的山坡上吧。
เราไปดูตรงเนินตรงนั้น มันคงไม่หลอกเรามาทำร้ายหรอกใช่ไหม
雷劈下来了！
อุ้ย เดี๋ยวมีฟ้าผ่าด้วย
糟了，
อ๋อแย่แล้ว
不会把鬼毒虫吓跑了吧？
แม่มันคงไม่หนีไปหรอกนะรีบไปจับเร็ว โอ้โหปะโถเอ้ยมันหนีไปละ
果然已经不见了。既然如此，
ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็กระโดดจากตรงนี้ไปเลย
从这里跳下去吧。我的直觉告诉我，
เดี๋ยว
下面会有很大的鬼毒虫。我快看，那片紫色的，有好多鬼毒虫聚在那里。
ตรงไหน เฮ้ยอยู่ตรงนั้นรวมตัวกันเพียบเลย นี่เหรอ
什么马是景观？
โอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่มันผลไม้มะม่วงนี่วะ
本大爷居然也有看错的。
ไอ้บ้าเอ้ยเราไปหาที่อื่นกันต่อดีกว่าเดี๋ยว
算了，其他地方再找找吧。
กูว่าไอ้ อีโตนี่มึงประสาทแล้วเนี่ย มึงไม่ธรรมดาจริงเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้นตรงนั้น
我就是这个，就是这个，哈哈哈！
ตอนนั้นแหละเห็นไหมล่ะ
你看，
มากับฉันทั้งคนนะมันยังไงก็ต้องเจอแน่นอนนะแต่มันทำไมตัวเล็ก
跟着我就一定能找到鬼毒虫。小是有关系，
มันตัวเล็กไปหน่อยนั่นแหละแต่แพ้ชนะไม่ได้วัดกันที่ขนาดตัวเว้ย
抓虫的胜负也不完全是由体型决定的。
ก่อนหน้านี้คุณยังบอกว่าต้องเอาตัวใหญ่ๆไม่ใช่เหรอ
听我解释嘛，
เว้ยฟังฉันอธิบายก่อนพละกำลังของแมลงเนี่ยตัวเล็กอาจจะเสียเปรียบแต่มันมีความว่องไวนะมันอาจจะพลิกชนะได้นะแม่แต่มันดูไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเลยตัวเนี้ย
小虫子在力量上有所欠缺，但它更灵活，更有可能出奇制胜。精神这东西不动一动怎么看得出来？
แม่เราไม่ลองจะไปรู้ได้ยังไงเล่าปะโทโอ้โห
它虽然看起来有点稚嫩，
ถ้ามันดูอ่อนหัด
但这也有优势。
ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะเธอไม่เคยได้ยินหรือว่าคนตาบอดไม่กลัวงูยังไงล่ะถ้ามันไม่เคยสู้มาก่อนมันก็จะไม่ต้องกลัวคู่ต่อสู้
有句话叫“ 盲人不怕蛇” 嘛。没有打过架的虫子，
มันจะใจกล้า
打起架来特别有狠劲儿，
แมลงที่ไม่เคยต่อสู้จะเป็นแมลงที่
反倒是一些老江湖
เวลาสู้
碰到难缠的对手
ครั้งแรกเนี่ย
会畏畏缩缩的。
มันจะ ไม่ขดตัวมันจะไม่กลัวมันจะไม่ฉี่ราดนะ
没问题，相信本大爷的判断吧。
เอาละ ประสบการณ์ของฉันบอกว่าเจ้าด้วงกว่างตัวนี้
我的经验告诉我，这只鬼毒虫已经很不错了。
มันเป็นตัวที่เยี่ยมยอดแม่ แล้วไพมอนหายไปไหนวะกลับมาแล้วนี่ดูทางนี้ฉันเจออะไรอ่ะ
你们看我找到了什么？反正要陪一朵，闲着也是闲着。
เฮ้ย ยังไงเราก็ต้องอยู่กับคุณอิโตะยังดูว่างๆเลยไปดูพวกที่กระโดดเข้ามาเนี่ย
我们跳下来的时候，我就到另一边去看了看，碰巧就看到这一只。
เจอเจ้าตัวนี้ด้วยล่ะโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เบ้ง
怎么样？
เอ้ย
又大又健壮，
ทั้งใหญ่ทั้งแข็งแรงนะดูก็รู้แล้วว่าต้องสู้เก่งอะนะ
一看就很能打，很符合一朵对强者的描述。
ตรงตามที่คุณอิโตะอธิบายไว้ทุกอย่างเลยด้วย
你们找到的一定比这个更
แถม พวกเรา หามาคงจะ
大吧？
เดี๋ยวมันขนาดมันต่างกัน เดี๋ยว
这，
เธอคงมีประสบการณ์ในการจับแมลงเยอะใช่ไหมเนี่ย
难道你也很有抓虫子的经验？
第一次自己抓鬼毒虫。
เดี๋ยวนี่เป็นครั้งแรกนะ
那你很有天赋啊！
เอ้ยเธอมีพรสวรรค์แป๊บเดียวก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการประลองแมลงซะแล้ว
用不了多久，你就能成长为抓虫专家的。不过肯定会比我逊一筹就是了。
เดี๋ยวไงก็ส่งได้กว่าฉันนิดหน่อย
那好像也没什么。
แม่ก็ดูไม่เท่าไหร่นะ
很好，再算上这一只，
ดีแล้วเพิ่มเจ้าตัวใหญ่นี้เข้าไปโอกาสชนะของเราจะได้เพิ่มขึ้น
我们的胜算又提升了。这次一定可以赢的。
ครั้งนี้ต้องชนะแน่นอนไหนบอกว่า <laughs> แสดงว่ามันไม่เคยชนะมาก่อนเหรอ
这世上啊，
ในโลกนี้เนี่ยถึงแม้ว่าบางคนจะเปลี่ยนไปด้วยความสามารถและความกระตือรือร้น
有些人虽然充满才能和热血，却不一定能得到好的结果。
ก็ใช่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง
毕竟
ที่สุดแล้วผลลัพธ์ก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่างแน่นอนนะ มันคงจะเป็นพรหมลิขิตยังไงหรอมันคือพรหมลิขิต พรหมลิขิตตานทักพา ดลให้มาพบกันทันใดแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นของฉัน
等一下，
เดี๋ยวก่อนนะ คุณบอกว่าแมลง ตัวเล็กมันจะไม่กลัวอะไรไม่ใช่หรือไงล่ะเอาว่าแมลงทั้งสองตัวมีโอกาสชนะเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนทั้งคู่ดิไม่เสียดายแย่หรือไงล่ะโถ่เอ้ยได้เวลากลับไปประลองแมลงแล้วอย่าเพิ่ง พูดพร่ำนะ ตอนนี้ฉันกำลังเลือดร้อนแล้วไปลุยกันเลย <laughs> พี่ว่าไอ้นี่มันไม่เต็มเต็ง มันไม่เต็มเต็งแล้วล่ะทุกคน ไปครับทุกคนครับเราต้องไปประลองแมลงให้ชนะให้ได้ <laughs> เฮ้ยถ้าแมลงตัวนี้ชนะนี่ก็ถือว่าไพมอนเป็นคนชนะหรือเปล่าเนี่ยมันต้องยอมกลับไปกับเราโดยดีแล้วเนี่ย มาสิไดซึเกะ
你们终于回来了，
ในที่สุดพี่ก็มาแล้วอย่างนั้นเหรอ
我们现在可以开始了吗？
เรามาเริ่มกันเลยดีไหมล่ะ อีโตะ
那当然，这是我带回来的鬼多虫，
แน่นอนอยู่แล้ว ด้วงกวางของข้านั้น
特别厉害的家伙。
เก่งที่สุดยอดนะในครั้งนี้เนี่ย
我是不会害怕的，
ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะลุยเลยเจ้าปีศาจพังงาดงำคำโลก
去吧，白文雄鬼！
这次一定是我们赢了，
ครั้งนี้ฉันจะต้องชนะแน่
上吧，灵巧忍者！
นินจาเจ้าแห่งความว่องไว <laughs> มันจะสู้ได้ยังไงวะเนี่ย
名字。
เฮ้ยเธอไปตั้งชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่กันวะสู้เขาลุยเลยลูก
加油，快上啊！
โอ้โหครับทุกคนครับขนาดตัวมันแบบคนละเรื่องกันเลยนี่โอ้เอาลูกไปสู้กับพ่อนะ
加把劲儿！
จัดการมันเลย โอ้โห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 ควิดกันใหญ่เลยครับทุกคนครับโอ้โหดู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  ยังไง ยังไง เฮ้ยไอตัวเล็กนี่มันสู้โอ้ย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 กระเด็นโดนงัดซะแล้วโอ้นินจาของข้า
我的灵巧忍者！
ไม่นะ โอ้ นินจาแห่งความเร็วของข้าผมชนะอีกแล้วโอ้ยชนะอีกแล้ว
又是我赢了！
可恶啊！
บ้าจริงนี่ฉันแพ้ 7 ครั้งติดต่อกันนะโอ้โห
这下就7 连败了。
แหม่มีโหไม่ได้โกหกสินะเนี่ย
嘿嘿，白纹雄鬼是无敌的，
ปีศาจพังงาด
就连伊斗哥哥也赢不了他。
ไร้เทียมทานซะจริงๆแม้แต่อิโตะก็ยังเอาชนะมันไม่มีทางได้เลยนะฉันจะจำตานี้ไว้
这批账我会记住的，
คราวหน้าฉันจะชนะนายแน่นอน
下次一定要打赢你。喂，小家伙，
เจ้าหนู
把你的身后旋风拿出来，
หยิบทอร์นาโดเดือดของเธอออกมาล้างตายกับฉันหน่อยสิทอร์นาโดเดือดมีชื่อแล้วเหรอเนี่ย
帮我扑这股恶气。
ทอร์นาโดเดือด
上吧，
ลุยเลยทอร์นาโดเดือดเดี๋ยวเธอเอาชื่อนี้ด้วยเหรอเนี่ย
哇，这只鬼多虫好厉害！
โอ้ตัวใหญ่กว่า โอ้ยนี่ด้วงกว่างไผ่มอนมันใหญ่บิ๊กเบิ้มโอ้โห
不能输啊，白文雄鬼！
สุดยอด ห้ามแพ้เด็ดขาดปีศาจพังงาดงำคำโลก
哼，快点上，使用超级派蒙旋风！
เอาเลยนะไผ่มอนซุปเปอร์ทอร์นาโดเดี๋ยวมันมีชื่อนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหดูครับทุกคนครับโอ้โหมันต้องชนะอยู่แล้วมันดิ้นด้วงกวางยักษ์โอ้โหแพ้ซะแล้วโอ้โห
居然输了！嘿嘿，赢了！
ทอร์นาโดเดือดเก่งจริงๆ
超红旋风挺厉害的嘛！
我都没想到这只虫子这么能打，
โอ้โห ไม่คิดเลยว่าเจ้าตัวนี้จะสู้เก่งนะเนี่ยเอาชนะปีศาจขาวผงาดได้เลย
居然轻松就战胜了白纹雄鬼。
不愧是我看中的斗虫高手，嘿嘿嘿，
สมกับเป็นเจ้าแห่งการประลองแมลงที่ฉันมองไว้แต่แรกโอ้โห
挺让人高兴啊，伙计。
เยี่ยมไปเลยเจ้าเพื่อนยาก
嘿嘿，我果然很有天赋。
อ๋อไพมอนนั้นมีพรสวรรค์จริงๆด้วยนะเจ้าทอร์นาโดเดือดเนี่ยก็มีส่วนมากนะ
当然，凶虫将军功劳也很大。
เรายกมันให้ไดสุเกะดีไหมล่ะ
对啊，毕竟斗完虫就要……
ยังไงซะหลังจากการประลองก็จบลงแล้วนะ
啊，
ฮะ
我把这个送给你吧。
ฉันยกให้นายดีไหมล่ะไดสุเกะ
啊，这个
เอ๊ะเจ้านี่ทำไมล่ะฮะให้จริงเหรอ
为什么？真的可以吗？
收下吧，你有了这么强的虫子，
รับไว้เถอะน่า ถ้าเรากลับไปนายจะได้เอาไปอวดเพื่อนๆยังไงล่ะว่ามีตัวเองมีแมลงที่แข็งแกร่งขนาด
等到时候我们回去，你就可以和你的朋友炫耀了。
我们
นี้น่ะพวกเรายังสามารถกลับไปได้อีกเหรอครับ
还能回去吗？
อ๋อมันพายนี่หนีมาจากเมืองด้วยครับทุกคนครับ
那当然了，相信我，本大爷可从来不食言。
เชื่อฉันได้เลยฉันไม่ผิดคำพูดอยู่แล้วนะไอ้นี่ก็อยากจะพา
好，那就先这样。
แหม
我和我的这两个朋友还有事要商量，
ตกลงตามนี้ครับ
你先和狗婆婆玩一会儿吧，
โอ้โหนี่คุณยายก็ต้องหนีมาด้วยเหรอสรุปนี่คือพากันมาทั้งครอบครัวทุกคนต้องหนีหัวซุกหัวซุน
要听话哦。
ซวยเลยไอ้อิโตะมันแบบแหมมึงไม่เต็มเต็งมึงก็เลยโอ้โหพาทุกคนชิบหายไปด้วย
啊，看来已经没。其实你们是天领凤行派来的人对吧？
แหม ที่จริงพวกพี่ คือคนของสำนักเทนริวใช่ไหม
是来抓伊豆哥哥的对吧？
ที่มาจับตัวพี่อิโตะใช่ไหม
我不是说了吗？
ฉันบอกแล้วไง
他们都是哥哥的朋友，
พวกนี้เป็นเพื่อนฉันนะเป็นพี่น้องของแก๊งอาราทากิ
都是荒龙派的弟兄们，关系好得很呢。
พวกเราสนิทกันจะตายนะ
骗人！光荣派一共才几个人，我每个人都认得，
โกหกนะแก๊งอาราทากิมีสมาชิกแค่ไม่กี่คนเองพวกเรารู้จักกันหมดไม่เคยเจอพวกเขามาก่อน
但从来没见过他们。伊豆哥哥没有干坏事，
พี่ต่อไม่ได้ทำอะไรผิดนะพวกพี่อย่าจับเขาไปเลยนะ
你们不要抓走他。他不仅没有做坏事，还救了我的命，
นอกจากที่เขาไม่ได้เรื่องแล้วเขายังช่วยเหลือคนอื่นด้วยเขาไม่ใช่คนเลวนะ
他不是坏人。
不要跟外人说这个。
ใจเย็นๆสินะ อย่าพูดแบบนี้กับคนอื่น
哎，
ฉันจะอธิบายยังไงดีเนี่ยโถ่
我要怎么解释啊？本大爷是真不擅长说谎啊。
ฉันว่าโกหกไม่เก่งจริงๆเลย
伊豆，该坦率的时候就坦率一点吧，
บางครั้งน่ะมันก็จำเป็นต้องยอมรับนะไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราหรอกนะ
不用管我们了。
谢谢你，鬼婆婆。
ขอบคุณครับยายโอนิ
哎呀，瞒不住了就没办法了。
เหมือนว่าจะปิดไม่มิดแล้วล่ะมากับฉันสิฉันจะอธิบายพวกเธอฟังนะ
跟我来吧，我和你们解释。本大爷坦率承认吧，
ฉันยอมรับก็ได้
天领凤行正在追查的抢劫与掳掠事件，
ตอนนี้สำนักเทนริวกำลังตามเรื่องปล้นและจี้ชิงทรัพย์อยู่ซึ่งฉันน่ะไม่ได้เป็นคนทำหรอก
都不是我做的。我撒谎有我的理由，
ฉันมีเหตุผลที่ต้องโกหกแล้วก่อนที่ฉันจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยแล้วฉันไม่อยากให้คนบริสุทธิ์มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ
在解决重要的事情之前，我不想把无关的人卷进来。我和你们的想法一样，
ฉันมีความคิดเหมือนกับพวกเธอนั่นแหละฉันแค่อยากจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะแต่มันไม่คุ้มเลยต้องมีใครมาเจ็บตัวนะ
都极力想要避免争斗，无论我们谁受伤，都绝对不是好结果。
那到底是什么事？
แล้วมันเรื่องอะไรกันน่ะทำไมต้อง
不惜背负罪名也要去做呢？
มารับความผิดไว้คนเดียวด้วยล่ะ
哎，你们是外面来的对吧？
เฮ้ยพวกเธอมาจากโลกนอกนะไม่รู้ยังไง
那我还得从很久很久以前赤鬼和青鬼的故事开始讲。
ฉันต้องเล่าเรื่องคริมสันโอนิแล้วก็บลูโอนินะยักษ์แดงยักษ์ฟ้าพวกเธอฟังแล้วล่ะ
等等，
เดี๋ยว
如果是童话故事的话，
ถ้าเป็นนิทานแล้วก็เราเคยฟังแล้วล่ะ
我们
什么嘛，你们已经知道了，
อะไรนะพวกเธอเคยฟังแล้วอย่างนั้นเหรอฉันจะได้ไม่ต้องพูดมากนะ
那可就简单多了，省了我不少的麻烦。
难道童话故事里发生的事情是真的吗？
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ
关于鬼族的命运，
ทุกอย่างเกี่ยวกับชะตากรรมของเผ่าโอนิในนิทานนั้นแล้วเป็นความจริงนะ
童话里讲的都是真的。青鬼选择了自我流放，
บลูโอนิเลือกที่จะเนรเทศตัวเองมีเพียงแต่ยักษ์แดงเท่านั้นที่ยังคงอยู่
只有赤鬼留存了下来。但其他的就和真正的历史没有什么关系了。
ที่เหลือเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประวัติศาสตร์จริงๆแล้วนะนิทานบอกเล่าเพียงแค่เรื่องราวที่สวยงาม
童话讲述的都是美好故事，没办法提及残酷的真实。
และไม่มีวันที่จะพูดถึงความจริงนะ
很久以前的稻妻还很危险，
เมื่อนานมาแล้วเนี่ยอินาซึมะเนี่ยเป็นสถานที่ที่อันตรายมาก
那时候如果想要寻求雷电将军的庇护，
หากต้องการการคุ้มครองจากท่านไรเดนโชกุนนะ
就必须和人类搞好关系。
จะต้องมีความสัมพันธ์อันดีกับมนุษย์ด้วยอ๋อแม้แต่ยักษ์ อ๋อแม้แต่ยักษ์ก็ยังอยู่ไม่ได้ครับก็เลยต้องไปพึ่งพาโชกุนครับทุกคนครับ
鬼族生来骄傲，
เผ่าโอนิเกิดมาพร้อมกับความภาคภูมิใจที่จะไปขอให้ผู้อื่นยอมรับนั้น
要去请求别人的接纳并不容易。在这个过程中，
ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อเวลาผ่านไปเผ่านี้ก็ค่อยๆแยกออกเป็นสองกลุ่มนะคือกลุ่มที่อยากจะอยู่กับมนุษย์กับกลุ่มที่ไม่อยากอยู่กับมนุษย์
鬼族慢慢分裂成了两派。对人类的态度比较亲和的就是赤鬼，
ฝ่ายที่เป็นมิตรกับมนุษย์ก็คือฝ่ายยักษ์แดง
而比较倔强和固执的
ที่เป็นหัวรัดและถือทิฏฐิก็คือพวกยักษ์ฟ้า
就是青鬼。
我还以为是两个不同的种族呢，
นึกว่าสองเผ่านี้แตกต่างกันซะอีกที่แท้ก็เป็นเผ่าเดียวกันนี่เอง
原来是一家人啊。
嗯，
นะ
我们之间几乎没有区别，
ใช่แล้วเราแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยเราแค่
都是靠在脚上涂不同的颜色
ใช้วิธีย้อมสีเขา
来区别立场。
<laughs> เพื่อแยกแยะฝ่ายเท่านั้นเอ้าสรุปแล้วเขาไม่ได้เป็นสีแดงนี่คือย้อมเหรอฮะ
因为在那个时候，
ย้อมสีเอาเหรอเพราะในตอนนั้นมนุษย์ยังคงหวาดระแวงเผ่าโอนิอยู่นะ
人类对鬼族的戒心还很强。赤鬼努力的想要找到和人类的和平相处之道，
พวกฝ่ายแดงก็เลยพยายามที่จะหาทางที่จะอยู่กับมนุษย์อย่างสันติแต่ว่าฝ่ายฟ้านั้นกลับสร้างเรื่องที่ขัดแย้งกับมนุษย์อยู่ต่อเรื่อยๆนะ
但青鬼时不时就会和人类产生矛盾。人类可不管赤鬼、青鬼什么的，
พวกมนุษย์ไม่ได้สนใจ
只会认为鬼族不好相处。
ว่า จะเป็นยักษ์แดงหรือยักษ์ฟ้านะขอแค่เป็นยักษ์ด้วยกันเนี่ยมันก็เหมารวมไงเหมารวมก็ไงก็มันเป็นยักษ์อะใครจะไปแยกออกมึงมีเขาเหมือนกันอะ
一直这样下去，
ถ้าคืนเป็นแบบนี้ต่อไปมนุษย์ก็จะไม่ยอมรับเผ่านี้ได้ดังนั้นตอนนี้
鬼族永远不会被人类接受。这个时候，赤鬼与青鬼里最德高望重的首领站了出来，
ผู้ที่น่านับถือที่สุดของ ยักษ์แดงและยักษ์ฟ้าจึงลุกขึ้นมาแก้ไข
他们饮酒立誓，
พวกเขาร่วมดื่มสาบานว่าเผ่ายักษ์ฟ้าจะสวมบทบาทเป็นปีศาจชั่วร้ายเพื่อช่วยให้
青鬼将会扮演恶鬼的角色，帮助赤鬼融入人类社会。但青鬼的首领
ยักษ์แดงสามารถ
也提出了两个条件。
เข้ารวมตัวกับมนุษย์ได้แต่ผู้นำของยักษ์ฟ้าได้ยื่น มีข้อเสนอสองข้อ
条件？
ข้อเสนออย่างนั้นเหรอข้อแรก
首先，鬼族不可对人类抱有成见，
เผ่าโอนิจะต้องไม่ถืออคติต่อมนุษย์
在被人类接纳之前，要先在心中接纳人类，
พวกเขาจะต้องยอมรับมนุษย์ให้ได้ก่อนเมื่อมนุษย์ยอมรับในตัวพวกเขาแล้วเผ่าโอนิจะต้องไม่ทำร้ายผู้ที่อ่อนแอและไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด
不可恃强凌弱，也不可自暴自弃。第二，
ข้อ 2
赤鬼要融入人类，
ยักษ์แดงจะต้องเข้าไปอยู่อาศัยกับมนุษย์
但不可取悦人类。鬼族应该以正直的性格、
แต่ไม่ใช่ด้วยการพยายามทำให้มนุษย์พอใจ
奔腾的热血、强大的力量，
เผ่าโอนิได้รับความเคารพนับถือจากมนุษย์ด้วยนิสัยที่เที่ยงตรงอารมณ์ที่พุ่งพล่านและความแข็งแกร่งอันน่าเกรงขาม
去赢得人类的尊重。换句话说，就是在延续鬼族血脉的同时，
พูดอีกอย่างก็คือพวกเขาจะต้องสืบสานสายเลือดของยักษ์และปกป้อง
守住我们的骄傲。
ความภาคภูมิใจนี้ของพวกเราด้วยนะ
在那之后，
หลังจากที่ตัดสินใจเสียสละตนเองแล้ว
因为决定自我牺牲，青鬼的族群越来越小，
จำนวนคนในฝั่ง
最后就消失了。
ยักษ์ฟ้าก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆนะจนหมดไปในที่สุดก็ไม่เหลือยักษ์ฟ้าที่มาคอยก่อเรื่องอีก อ๋อ
赤鬼和青鬼的故事，
ฉันเคยได้ฟังเรื่อง
我从小听到大，
ยักษ์แดงและยักษ์ฟ้ามาตั้งแต่เด็กแต่ไม่คิดว่าเผ่า
我从来没想过，青鬼一族竟然活了下来。
ยักษ์ฟ้าจะมีชีวิตรอดจริงๆนะ
所以你的意思是，
หมายว่าเรื่องเลวร้ายพวกนี้เป็นฝีมือของลูกหลานของเผ่ายักษ์ฟ้าอย่างนั้นเหรอ
这些作恶事件都是青鬼一族的后人做的？
是的，
ใช่
很多人根本不在乎鬼脚的颜色，
คนส่วนมากไม่ได้สนใจ สีของเขาใช่ไหมพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายักษ์ฟ้านั้นยังมีเหลืออยู่บนโลก
甚至都不知道有青鬼的存在。但荒龙派的弟子们不会认错，
แต่เด็กในแก๊งอาราธกิเนี่ย
他们亲眼在现场见到了脚的颜色与我不同的鬼。
ไม่มีทางจำผิดแน่พวกเขาแค่เห็นโอนี่ที่มีสีขาวแตกต่างไปจากเรา
可如果
แต่ถ้าทายาทของยักษ์ฟ้านั้นมีอยู่จริงแล้วก็
实在是不能接受。
มันก็แปลกใจมากนะ เพราะว่ายักษ์ฟ้าให้ความสำคัญกับความภาคภูมิใจของตนเองนะไม่น่าจะไปปล้นคนได้ ใช่ พวกเขาก็มองว่าความภาคภูมิใจสำคัญกว่าชีวิตของพวกเขานะ ฉันชื่นชมเผ่ายักษ์ฟ้าที่จะเลือกเสียสละตัวเองมาโดยตลอดนะ เข้าใจในสิ่งที่บรรพบุรุษของเขาคาดหวังเลยนะ การปล้นและชิงทรัพย์ไม่ใช่ความภาคภูมิใจของเผ่าโอนิสักนิดนะ ฉันคิดว่าพวกเผ่ายักษ์ฟ้าเนี่ยต้องถูกหลอกใช้หรือไม่ก็โดนบังคับมาทำนะ แต่ฉันเนี่ยยังไม่มีหลักฐานนะอ๋อ ก็เลยพยายามจะยื้อเวลาไว้ ใช่ ถ้าไม่ใช่ พวกเขามาป่วนแล้วก็ป่านนี้เจ้าหมอนั่นคงถูกสำนักเทนริวจับตัวไปแล้วล่ะ อ๋อ ฝั่งเทนริวก็กำลังจะจับตัวไปอยู่ครับ มันก็เลยเข้ามารับแทนนะ
也和这件事
ไดสึเกะคงไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าคุณช่วยเหลือเขาแสดงว่าเขารู้เรื่องของคุณเหรอ
因为他就是我在现场
เขาคือคนที่ฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยมาจากเงื้อมมือของโรนิน
那帮人洗劫他家
ตอนที่พวกนั้นมาปล้นที่บ้านไดสึเกะกำลังเล่นอยู่ข้างนอกนะ พอกลับมาถึงบ้าน พ่อแม่ของเขาก็ถูกจับตัวไปแล้ว
我要追查这件事
เหตุผลที่ฉันตามเรื่องนี้ก็เพื่อตามหาพ่อแม่ของเขาด้วยนะ อ๋อ จริงๆ ไอ้นี่พ่อแม่มันยังไม่ถึงกับตาย แม่ไม่น่าโกหกเราเลย ฉันไม่ได้อยากจะบอกเรื่องนี้กับเธอนะ แผนเดิมของฉันคือจัดการให้พวกเธอสลบ แล้วจากนั้นก็พาครอบครัวของฉันหนีไปที่อื่นนะ โอ้โห เรื่องนี้ไม่ใช่แค่บัวนี่อย่างเดียวนะ แต่ยังเกี่ยวข้องกับกลุ่มอันตรายที่ปล้นจี้ชิงทรัพย์อีกด้วย ฉันไม่อยากให้คนบริสุทธิ์มาเกี่ยวข้องอะนะ
解释就到此为止。
ถ้าพวกเธอไม่เชื่อแล้วก็อยากจะจับตัวฉันไป ฉันก็จะสู้กับพวกเธออย่างสุดชีวิตเหมือนกันนะจะบอกให้
如果你愿意相信我，
แต่ถ้าพวกเธอยินดีที่จะเชื่อฉันแล้วก็ฉันขอเวลาอีกหน่อย
等我把
เมื่อไรที่ฉันจับบัวนี้ได้แล้วก็ฉันจะพาเขาไปมอบตัวนะ เราจะช่วยคุณเอง
还有我，
ยักษ์ฟ้าน่ะเดี๋ยวเราจะจับให้
就当我们是在
คิดซะว่าพวกเรามาจับตาดูคุณก็ได้นะ พวกเธอ ที่แท้พวกเธอก็เป็นคนมีเหตุผลอย่างนั้นเหรอ ยินดี ฉันจะตามความจริงละพดุงความยุติธรรมนี่เองนะฉันนึกอยู่แล้วว่าพวกเราจะต้องเข้ากันได้ดีแน่แน่
先说好，
บอกไว้ก่อนนะ ว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่อันตรายมากพวกเธอต้องเตรียมใจไว้ให้ดี อย่าเอาฉันไม่เตือนนะ วางใจได้พวกเราเป็นนักผจญภัยที่เก่งกาจสามารถไม่ต้องห่วง
调查轻轨
งั้นไปสืบหาที่อยู่ของเจ้ายักษ์ฟ้ากันเลยนะ มีเหยื่อรายหนึ่งเนี่ยอยู่ที่
我们这就去找他。
ค่ายทหารนะ เราจะไปถามพวกเขากัน โอเคครับทุกคนครับ เรารีบไปดูที่ค่ายทหาร มาจากทางนี้หรือทางนี้ไปง่ายกว่า อันนั้นมันต้องขึ้น เราจะมาจากทางวาร์ปครับทุกคนครับ ทางวาร์ปมันไม่ต้องขึ้นนะครับ ทุกคนครับ ไม่งั้นต้องไต่หน้าผานะครับ